สู้ๆกับพี่ชาย ไม่ทราบว่ามึงคานตามกูออกมาทราบว่ามึงคานตามกูออกมาทราบว่ามึงคานตามกูออกมาเหรอ <laughs> เนอะ สวัสดีค่ะ ชาว TikTok เวลาเสพข่าวเราจะใช้หูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อย่าลืมใช้สมองด้วยขอบคุณค่ะ
ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาสำหรับคดีของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ครับซึ่งการเสียชีวิตของเธอแม้จะผ่านมาหลายปีแต่ยังคงเป็นที่คลางแคลงใจของสังคมพร้อมรอการพิสูจน์จากกระบวนการยุติธรรมว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะจบที่ตรงไหนอย่างล่าสุดครับแซนวิศาพัชนะครับก็ออกมาไลฟ์สดครับตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังมีการตั้งข้อสังเกตว่าที่วัดค้างคาวคือสถานที่ที่แตงโมเสียชีวิต
ขอแรงแรงๆหน่อยจ้ะ สู้ๆครับพี่ชาย ไม่ทราบว่ามึงคานตามกูออกมาเหรอ <laughs> เนอะขอมุกอื่นอีกมุกอะไรเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว ขออะไรให้สร้างสรรค์ฉันจะได้คิดคำด่ากลับแบบสร้างสรรค์เนาะขออะไรพัฒนาสมองซะหน่อย อะไรอีกอะ มีอะไร นี่โอ๊ยโอ๊ยเนาะคนตายทั้งเป็นไม่มีสำนึก นี่หนูจ๊ะ เขาเสียเพื่อนสนะเสียชีวิตมา3 ปีแล้วกูต้องนั่งร้องไห้เศร้าอยู่ที่มุมบ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยเหรอมึงถึงจะพอใจฮะ มึงคิดนิดนึงก่อนชีวิตเราก็ต้อง move on เนอะนอนอยู่ดีเงินไม่ได้ร่วงมาจากฟ้าไหม ขออะไรที่แบบ น่าคล้ายเฮ้ยขอบคุณค่ะเพื่อนฉันสวยค่ะแตงโมสวย นี่ถ้าเกิดสมมติว่าฉันจะใส่อารมณ์มากก็ต้องยอมฉันบ้างเหอะนะฉันโดนอะไรมาบ้างเก็บกดขนาดเนี้ยฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ว่ามีอารมณ์เป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าแบบ เนิบเนิบแบบใครจะด่าอะไรว่าไม่ได้รู้สึกรู้สามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็นิดๆก็รู้สึกบ้างนิดๆหน่อยๆและยิ่งโดนสื่อใหญ่ด่าอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยบางทีเราก็ทนไม่ไหวเนาะคือ ที่เขาชี้แจงมาฉันงงบอกตรงว่าฉันงงฉันฟังแล้วฉันแบบ ตอนแรกเห็นบอกวัตถุประสงค์คือต้องการอยากให้เหมือนที่สุดพอเมื่อวานนี้มาบอกอีกแบบนึงสรุปต้องการอะไรจ๊ะที่จำลองเนี่ยจะได้แนะนำถูกที่แนะนำนี่ไม่ได้ว่าอยากจะยุ่งนะแต่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องตามคลองธรรม เป็นเรื่องของแซนฉันมีสิทธิ์จะออกความเห็นเนอะ คุณกล้าออกมาวิจารณ์ฉันได้เนี่ยก็ต้องกล้ารับคำวิจารณ์กล้ารับคำแนะนำบ้างสิใจกว้างๆบ้าง อย่าคิดว่ามีสื่ออยู่ในมือแล้วจะแบบใส่ร้ายใครก็ได้อะ โอ้วัดค้างคาวเป็นจุดที่เสียชีวิต บางคนก็เกินเยียวยาเอางี้นะบางคนฉันขออนุญาตปล่อยผ่านนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของแซนที่จะทำให้ฉลาดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ปล่อยวาง <laughs> ก็เนี่ยนี่ปล่อยวางนี่แบบอยากไลฟ์บ้างเห็นคนชอบไลฟ์อธิบายไงนี่ก็เลยแบบขอไลฟ์อธิบายบ้างอธิบายแล้วอธิบายอีกก็ได้ไม่ติดเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเห็นเขายังพูดเรื่องนี้ไม่จบก็เลยแบบออกมาชี้แจง
ขณะที่ความคืบหน้าจากฝั่งของ DSI นั้นก็มีทางด้านของพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับมอบหมายจากทางด้านของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้มีการดำเนินการแสวงหาข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากกรณีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโมโดยการสอบปากคำพยานสำคัญ4รายประกอบไปด้วยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านายธนวัฒน์สุหัตถาพรผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเรือมากกว่า 20 ปีนายเอกราชนามโพคินโปรแกรมเมอร์ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์และวิเคราะห์ระบบ GPS และก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมหลังเสร็จสิ้นการสอบปากคำนะครับเมื่อเวลา 13:30 น.ที่ผ่านมาพันตำรวจตรีณัฐพลเปิดเผยว่าวันนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบปากคำพยานสำคัญ4รายคือขอรับทราบข้อมูลว่าเหตุใดจึงมาพบ DSI เพื่อให้รายละเอียดข้อมูลข้อเท็จจริงในส่วนของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์โดยเป็นอดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ให้การเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะคุณหมอค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมอุบัติเหตุซึ่งแต่เดิมคุณหมอเคยเป็นโจทก์ร่วมในคดีการเสียชีวิตของแตงโมเมื่อครั้งศาลจังหวัดนนทบุรีแต่ต่อมารายชื่อของคุณหมอได้ถูกโจทก์ร่วมตัดชื่อออกจึงทำให้คุณหมอต้องนำข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องที่เคยมีไว้ในสมัยเป็นโจทก์ร่วมที่ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่สำนวนคดีหลักมาให้กับ DSI ส่วนพยานปากที่2คือนายธนวัฒน์สุหัตถาวรผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเรือมากว่า 20 ปีและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เรือสปีดโบ๊ทชนิดเดียวกับที่คุณแตงโมตกซึ่งพยานรายที่2ให้การว่าเขาขับเรือมากว่า 20 ปีถ้าจะมีคนตกท้ายเรือในขณะที่เรือแล่นด้วยความเร็ว 8 นอตมันจะไม่มีทางที่บุคคลถูกดูดกลับมาที่เรือเว้นแต่ว่าเรือต้องถอยหลังจึงจะมีความเป็นไปได้ที่ถูกใบพัดเรือส่วนพยานปากที่3คือนายเอกราชนามโพคินครับซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์และวิเคราะห์ระบบ GPS ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง GPS ได้ให้ข้อมูลเรื่องเรือว่ามีการแล่นจากจุดไหนไปจุดไหนบ้างและแล่นด้วยความเร็วเท่าใดทิศทางอย่างไรเพื่อนำไปประกอบกับรูปถ่ายตามหน้าสื่อว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างและตรงกันหรือไม่ทั้งนี้ตรงส่วนนี้ DSI ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไป เนื่องด้วยมีเอกสารจำนวนมากครับจึงทำให้ในประเด็นของ GPS เราจะต้องมีการนัดสอบถามข้อมูลภายหลังอีกครั้งนอกจากนี้ในส่วนของภาคประชาชนก็จะได้มีการนำพยานหลักฐานอื่นๆมาให้กับคณะทำงาน DSI ได้ทำการตรวจสอบต่อไปสำหรับคำให้การของพยานปากที่2นายธนวัฒน์สุหัสวดีผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเรือมากว่า 20 ปีได้ให้ข้อมูลด้วยว่าในการขับเรือด้วยความเร็ว 8 น็อตเรือมันจะโคลงเคลงดังนั้นเมื่อเรือแล่นไปข้างหน้าจะไม่ทำให้คนที่ตกท้ายเรือดูดเข้ามาที่ตัวเรือและในเรื่องของบาดแผลหากตกเรือแล้วถูกดูดเข้าไปโดนใบพัดจริงแผลจะต้องมีลักษณะฉีกกระจุยขณะที่การให้ปากคำของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยได้มีการนำรายงานเอกสารมาให้เราตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นประเด็นชนิดของบาดแผลรายละเอียดของบาดแผลแต่อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ตนต้องขอสงวนข้อมูลไว้ก่อนเพราะยังได้รายละเอียดไม่ครบและยังต้องมีการสอบสวนปากคำต่อไปทั้งนี้ประเด็นของชนิดบาดแผลลักษณะของบาดแผลหากมาจากการถูกใบพัดเรือหรือถูกของมีคมนั้นบาดแผลจะมีลักษณะอย่างไรบ้างตนจึงให้คุณหมอธวัชชัยกลับไปรวบรวมเอกสารให้ครบถ้วนอีกครั้งพันตำรวจตรีณัฐพลกล่าวนะครับว่าสำหรับในวันที่ 16 มกราคมที่ภาคประชาชนจะมีการจำลองสถานการณ์การตกเรือของคุณแตงโมบทบาทของ DSI คือจะไปร่วมสังเกตการบันทึกภาพนิ่งบันทึกภาพวิดีโอโดยการบินโดรนเพื่อจะได้เก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆส่วนหลังจากนั้นภาคประชาชนจะได้จัดทำรายงานข้อมูลที่ได้จากการจำลองสถานการณ์และรายงานวิชาการมามอบให้กับ DSI ไปพิจารณาตรวจสอบต่อไปส่วนจะเรียกว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่หรือไม่นั้นตนขอย้ำว่าจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงในชั้นนี้ที่ได้จากภาคประชาชนให้เรียบร้อยก่อนเพราะอาจมีทั้งในส่วนที่เหมือนข้อเท็จจริงหรือเป็นข้อเท็จจริงเราต้องนำมาเทียบเคียงเพื่อพิจารณาทั้งหมดให้รอบด้านส่วนข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำ4พยานและการจำลองสถานการณ์ในวันที่ 16 มกราคมนั้นจะเป็นการนำไปสู่การที่ DSI จะสามารถรื้อคดีได้หรือไม่นั้นขอเรียนนำว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะต้องดูให้แน่ชัดว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่เข้ามาหรือไม่และดูข้อเท็จจริงพยานหลักฐานทั้งหมดตอนนี้คงตอบไม่ได้และการจะรับหรือไม่รับคดีใดไว้เป็นคดีพิเศษนั้นคณะทำงานได้มีการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่กองปฏิบัติการพิเศษเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเจ้าหน้าที่ส่วนระบบ GPS และส่วนของการข่าวมาช่วยระดมตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อกระจายบทบาทว่าต้องไปรวบรวมเอกสารจากบุคคลอื่นใดบ้างเพื่อที่เมื่อดำเนินการแล้วจะทำให้เห็นภาพทิศทางว่า DSI สามารถทำในทิศทางแนวทางใดจึงหมายความว่า DSI จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมทั้งหมดตนไม่มีความกังวลใจที่ต้องรับภารกิจและแสวงหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้เพราะการทำงานของเราทำตามกรอบกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ซึ่งต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้านก่อนเนื่องจากคดีหลักยังอยู่ในชั้นศาลการพิจารณารับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษถ้าหากประเด็นดังกล่าวไม่ใช่ความผิดตามบัญชีท้ายของพรบการสอบสวนคดีพิเศษพ.ศ.
2547 จะต้องมีการเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อขอมติในที่ประชุมพิจารณาว่าจะรับดำเนินการไว้เป็นคดีพิเศษ แต่ถ้าหากเรื่องดังกล่าวเป็นการกระทำเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในบัญชีท้ายของพรบการสอบสวนคดีพิเศษ พศ 2547 ก็เหมือนกับทุกๆคดีที่สามารถใช้อำนาจของอธิบดี DSI ในการพิจารณารับเป็นคดีพิเศษได้